สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ สวัสดี เช้าวันหยุดอีกวันหนึ่งนะคะทุกคนตอนนี้ ชยาจะพาทุกคนไปชม บรรยากาศยามเช้าของที่ ศูนย์เรียนรู้พัฒนา เพื่อสตรีและครอบครัวนะคะ หรือว่าศูนย์เรียนรู้รัตนาภาค่ะ ที่จังหวัดขอนแก่น คือจริงๆแล้วเนี่ย ชยาก็ตั้งใจว่าจะตื่นแต่เช้ากว่านี้นะ ก็ตื่นเช้าแหละแต่ว่า ขอเปิดกล้องตอนนี้แล้วกันเนาะ ตอนนี้มันก็6 โมงกว่าๆแล้วค่ะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปชมบรรยากาศ ตอนเช้าแบบ เช้ายังไม่ถึง7 โมงนะ นี่เลย นี่แดดมาแต่เช้าแล้วด้วย6 โมงนี่แดดจ้าแล้วนะ วันนี้ก็จะเป็นวันหยุดแหละ ผู้ฝึกวิชาชีพนี่วันนี้เขาก็จะไม่ค่อยอยู่กันแหละคือเขาจะกลับบ้านเพราะว่าที่นี่จะเรียน จันทร์ถึงศุกร์นะคะ แล้วก็หยุดนะคะแต่เลิกนะคะ ตรงนี้จะเป็นม้านั่งม้าหินอ่อนให้กับทุกคนได้ นั่งพักผ่อนกินลมชมวิว ทุกคนดูต้นไม้แต่ละต้นนะ สูงใหญ่มาก ไว้เป็นร่มเงาได้อย่างดีเลยแหละ แล้วก็ ทุกคนเห็นอาคารหลังคาเขียวๆไหม นั้นเขาเรียกว่าเป็นอาคารอเนกประสงค์อาคารแบบโรงอาหารแหละ แล้วก็ ตึกฟ้าๆนี่จะเป็น หอนอนของผู้มาฝึก อาชีพนะคะ แต่ที่นี่จะบอกอะไรอย่างนะ ก็คือ <laughs> ตัวเนี้ยเนี่ย เอ้ยไม่ใช่ตัว <laughs> ที่นี่จะมีต้นขนุนเยอะมากเลยทุกคน ดกมาก เห็นไหมคะ โอ้โห สุดยอดเลย เต็มไปหมดเลย ก็เลยพาทุกคนชม บรรยากาศนี้ก่อน นี่จะเป็นถนนทางเดินทางรถวิ่งเนาะ แต่วันนี้แดดร้อนก็เลยเปิดกล้องค่อนข้าง สายแหละตอนจริงๆเดี๋ยวเอาไว้รอบหน้าเดี๋ยวจะเปิดกล้องไปพาทุกคนชมบรรยากาศเช้าๆให้เช้ากว่านี้เพราะว่าตอนนี้แดดร้อนแล้วอะทุกคนค่ะ นี่บักมี่เลยภาคอีสานก็จะเรียกว่าบักมี่ คืออันเนี้ยมันก็พอตัดแล้วแหละ แต่ก็ เป็นในส่วนของ ที่นี่นะคะ เราก็จะได้แค่มองๆเห็นความ ดกเหลือเกินของบักมี่ที่นี่ ลูกใหญ่มากทุกคนเต็มไปหมดเลย ตอนนี้ก็จะใกล้7 โมงเช้า เพราะว่าที่เนี่ยจะ ทานอาหารเช้าช่วง7 โมงเช้านะคะ7 โมงเช้า ครูก็จะ กดออดให้สัญญาณนักเรียนทุกคนนะคะ คือที่ต้องทำตามกฎนะคะ กฎระเบียบวินัยแบบเหมือนโรงเรียนประจำเลยแหละ เฮียก็ชอบที่นี่นะ นี่ก็จะเป็นสนามหญ้าทุกคนนะแบบ กินลมชมวิว อันนี้พาชมบรรยากาศ วันนี้ตอน6โมงจะ7โมงเช้าละ อีกสักพักเนี่ยก็จะเป็นเวลาทานอาหารเช้านะคะ ทุกคนแต่ที่นี่เขาจะมีกฎอย่างนะ ก่อนที่จะทานอาหารเช้าเราต้องเหมือนคำอธิษฐานอะเหมือนกับว่าแบบต้องนึกถึงคุณข้าวคุณน้ำเนาะก็อย่ากินทิ้งกินขว้างอะไรประมาณนี้แหละ แต่ว่าก็มันก็น่ารักดีนะ อันนี้ต้นอะไร นี่มีดอกด้วยสวยดี เห็นไหมคะ นี่ก็จะเป็นสนามหญ้าของอาคารอเนกประสงค์ ทุกคนดู ที่นี่จะมีต้นนอกจากต้นบักมี่หรือต้นขนุนนะที่เยอะแล้วเนี่ยยังมีอีกต้นหนึ่งนะเดี๋ยวจะพามาดูต้นอะไรที่นี่ผู้เข้ามาเรียนที่นี่ค่ะจะชอบหนึ่งในนั้นก็คือชยาดิแหละที่ชอบเลยคือต้นอะไรรู้ปะบักไฟค่ะทุกคนต้นเนี้ยลูกใหญ่มากเห็นบักไฟไหมนี่ทุกคนมีบักไฟแต่ว่าถ้าอยู่ต่ำๆอย่างเงี้ยไม่รอดก็จะไม่ค่อยมีละแต่ว่ามันก็จะรอถ้าเกิดเขาโตแล้วนะต้นเนี้ยจะขายดีมากเพราะว่าเขาอยู่ต่ำไงทุกคนยังไม่สุกยังไม่สุกนี่ข้างบนอ่ะข้างบนสุกแล้วข้างบนสุกแล้วทุกคนดูดูดูต้นบักไฟ หวานด้วยนะบอกให้ เนี่ยดกมาก แต่ที่มันไม่ค่อยเยอะเพราะว่านักเรียนเอาไปกินหมดแล้ว <laughs> โอเค วันนี้พาทุกคนดู2ต้นหลักๆ ประเด็นก็คือเรามาชมบรรยากาศตอนเช้าแล้วก็พาทุกคนชมว่าที่เนี้ยน่าอยู่ขนาดไหน อากาศก็ดีนะคะ แถมยังมีบักไฟให้กินด้วย กินฟรีค่ะทุกคน ไม่มียาฆ่าแมลงแน่นอน เพราะว่าเขาไม่ได้ฉีดค่ะ กินได้สบายๆ นี่มันยังไม่สุกอ่ะ ไม่อยากเก็บ เห็นไหมโอเคค่ะ ทุกคนต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่ติดตามรับชมนะคะ ยังไงก็ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะ เดี๋ยวชยาจะค่อยๆพาทุกคนชมนะคะ เพราะว่าสถานที่แห่งนี้ค่ะ ยังมีหลายๆที่ที่น่าชมน่าเที่ยวมากๆเลย เป็นสถานที่ราชการที่เปิดโอกาสให้คนได้มีอาชีพนะคะ มีอาจจะเป็นคนอาจจะเป็นอาชีพหลักบางคนอาจจะทำเป็นอาชีพเสริมที่แน่ๆเราได้อาชีพแน่นอน เพราะว่าอะไรเรียนก็เรียนฟรีนะคะ มีที่พักฟรีด้วย แล้วมีอาหารฟรีด้วยค่ะ ทุกคนไม่มีค่าใช้จ่าย นอกจากนั้นยังมีของใช้ส่วนตัวด้วยนะ อย่างเช่นสบู่ยาสีฟันอะไรอย่างเงี้ย แก้วน้ำช้อนเอยอะไรเงี้ยหมดเลยแถมยังเรียนที่นี่เสร็จแล้วเนี่ยยังมีใบประกาศให้ด้วยนะคะ โอเคค่ะทุกคนค่ะชยาต้องขอปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนไว้พบกัน EP ต่อไปนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ